Of day, 3, to, uh, Good afternoon, Thai 409 Charlie Three. I've you to are clear the are to your destination, Singapore Chinese, are to the Singapore we via going 3 Juliet the left we line 6000 6, to increase อเอกอฟออค3,500อวราอั3,500 e อ i o มเอครับรีพอร์ h ทรีชัวอเบอกบอกให้เรารางานอีกทีนึ่งที่ซีเรียยูนิฟอร์มเาวันวันเสกกับวันวเรื่องเราไม่มีดีเอ็มอีเนี่ยสิวันวัน EGPT-142 Heavy, radar service terminated, switching to KM122.8, enjoy your flight and have a nice day. egpt to Heavy, take care of yourself, EGPT, bye-bye. Goodbye. Good EGPT-142 Bye. Heavy, good day again, this is Nokia 575 I'd like to request you to Hello again, Nokia 575 p control, standby clearance. ตอนไต่ก็อาจจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มคาพลังขีดขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับแล้วเมื่อกี้ของเราลงไปนะครับเพ่มขึ้นมาหน่อยก็ได้ก็จะได้ไต่ดีขึ้นนะครับตอนนี้เราถึงสนามบินลมสักแล้วนะครับเดี๋ยวเขาเคลียร์เอาไว้ก็ส่งฝาผ้าผ้าเชือ Destination Surat t h n i via Mrem One Charlie Departure runway two left NS climb one thousand four four three five ความสูงเราน้อยมากนะครับต้องไต่ก่อนตอนนี้โอเวอร์ลมสักแล้วนะครับ Okay 575 five, five, right. so so 3, copy, I see a the people, really I Charlie, i the to you. passing 3000, 300, climbing 8000, heading 180. Voilà. control, with contact, climb 330, direct Kasmi. 330, direct me. ครับตอนนี้นะครับเราก็ทีมเครื่องอยู่แล้วนะครับเครื่องก็กำลังเดินทางไปด้วยความเร็วประมาณ90น็นอตนะครับซึ่งอาจจะช้าไปหน่อย๋ยวผมอาจจะเล่นความเร็วทีหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาลองรับสัญญาณนําทางของสนามบินเลยดูนะครับสนามบินนำทางเลยขึ้นนำทางคือหนึ่งหนึ่งห้าจุดเก้านะครับรับได้แล้วนะครับ heading ประมาณศูนย์สามศูนย์นะครับ ไม่ชชวร์ก็ลองหมุนดูนะครับอ่าประมาณโูนสามสิบ h e a d ิ้งนี้นะครับแต่เราว่าผมว่าผมจะไม่ไต่แล้วลหะผมจะบินอ้อไปด้านขวานะครับโอ้วันนี้อากาศหมอกเยอะนะครับ ครับตอนนี้ก็บินมาใกล้ได้ครึ่งทางแล้วนะครับได้รับสัญญาณนำทางจากสนามบินเลยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงภูเขาด้านซ้ายนี่นะครับผมหลังจากเลี้ยวซ้ายเสร็จอาจจะดีเซนต์ลงไปนะครับความสูงเกินความสูงเกินพยายามอยู่ที่ส5 0พัไว้นะครับไดเ1 2, 5, ีเ้วค่ดาวบาลอน To c a p t a i 1 2 5 Uint 25, 0-degree 6 knots continue approach, 1-way to 7-kptraffic-Laning d Road ตอนนี้คือถ้ากลัวหลงหรืออะไรนะครับบินตามเข็มนี้ไปได้เลยนะครับเข็มนี้จะพาเข้าสนามบินเลยนะครับเพราะว่าเราจูนขึ้นไว้แล้วนะครับ t 3601 d 7000, 007 7000, 007 Hoy, ality, ตอนนี้อยู่ที่พันหนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องเลี้ยวหลบนิดน <morning remembering. S 1> ึงนะครับไเชีย360ดิเ3000ิอร์ลนิอร์าน So, four, eight, wind three zero zero, zero degrees seven knots, one way two one clear, take off. Oh, that a clear, saying, a two three. Drop <coughs> Cut-Cut to 07, Control cut to 07, Break-break and March Command <coughs> to 5-5 Intention Air America 5-7-1, over Loi hey, Aerodrome, direct to Loi hey, City and stop and go at Loi uh, Hospital and come back to the Loi Aerodrome Air America 5-7-1,

OK, 575, Papa 575, Papa, go ahead 575, Papa, confirm you prefer to follow the M, -well one alpha arrival first, then, um, then make the visual approach, or make a visual approach? be uh, prefer to proceed direct to the Tani airport, uh, and as soon as we have the field of we'd like to do it uh, with the side. 575, e s e r n g e r so cleared v e r y one alpha r i v a l for runway 22อตอนนี้เราก็บินผ่านสนามบินเลยเข้ามาแล้วนะครับเดีย๋ยวเราจะไปลงที่โรงพยาบาลเลยก่อนนะครับแต่ทีเนี้ยโรงพยาบาลเลยอะ่ะมันไม่มีที่จอดฮอนะครับมันมีที่โล่งๆอยู่ตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะสาราว่าการนะครับเดีย๋ยวเราจะไปลงสาราว่าการจังหวัดเลยก็แทนนะครับอันนี้เราบินตามถนนไปเลยนะครับอะเห็นสาราวาการด้านซ้ายละ โอเคเดี๋ยวต้องไปวนมาลงนะครับอ่าลั่นฝานี่คือโรงพยาบาลเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปวนมาเดี๋ยวต้จละลัความเร็วนะครับ Oh. พยายามอย่าลดเร็วนะครับเดี๋ยวมันจะลูดลงไปนะครับแล้วก็ระวังพวกสกิดฝวางด้วยนะครับตรงเนี้ยต้องคอยรับคอยดิสทีฟดีๆนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะสะตาร์ทลงไปได้นะครับ

ลงยากอยู่ <laughs> ที่จำกัดเป็นที่จำกัดมากนะครับเ uh, now landing in front of เลยร now าเนรบอ เป็นสต้ดล้วก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีสตอปไลท์นะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวยกตัวขึ้นจากสารวักรนะครับไปที่สนามบินกันเลยนะครับใกล้ๆเดี๋ยวเราเตรียมตัวยกตัวขึ้นจากสาวักรานะครับไปที่สนามบินกันเลยนะครับใกล้ๆเอง 7, two, six, degree, ค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นมานะครับคลฟเทอโอเคครับเพขยยกตัวครับ สายบรชุด2027ครับ After Sierra 503 Direct l o t m o m u Oneil ยกให้เคลียร์ออบสตักเคิลทั้งหมดก่อนนะครับพวกต้นไม้ตึกเสาไฟฟ้านะครับ After s i e r a Direct l o t t o m ค่อยๆออกดินทางนะครับ กดหัวไปข้างหน้าเพื่อให้เครื่องเดินทางไปนะครับ 50... 60น็อตนะครับแล้วค่อยใหยหัวนิดนึงนะครับลดคาร์บิดกลิ่นลงนิดเึียวตั้องไปนิดนึงนะครับ ไมครับะทอดแอร์เมกันไฟส่วันแอร์บอลเ็กเลยนาวไฟใหม่อีบ่าอัฟเฟอร์นาวแอร์วินไซด์ลิควลันเว่ย์วไนน์เนออร์ไลจริงๆเราใกล้กว่าห้าไมล์อีกนะอฟเฟอร์แอร์เมกันไฟส่วนนล n ันเวย์วันไนน์เนอร์เคลแลนด์แอร์เมกันไฟ่วน

Approach Break break. tie to control. Weather contact. Climb fly level three six zero direct. minute three six zero direct. to tie 5000, unit one zero five. <laughs> right, two, five, one <inaudible> zero five. Set to five thousand speed Unit one zero zero five. เดี๋ยวเราจะมาเขียนหน้านะครับสามสิบสี l สิ e สี่ศูนย์ direct airnet ห้าศูนย์สิบเอ็ดโอเคครับเจ็ดห้าท่า Descend 3,000 and cleared, approach runway 22 officer, so cleared visual approach one way two two. Oh, report aerodrome sight. five, proper Roger. Report on final. Final two, two. Chasing approach one, no right. Via Tango 17 seven, Tango one six, Delta four. Echo and echo two. ดับเาิล้ลคอนโทรลไทเวนเจฟต่อทูไฟส์เ, 4, 2, เอ่อขออนุญาตแบกไปเกตนัมเบอร์รายจัดตรงตรงัวงคอดูว่าดับ้วครดีใช่ไหมเีย<อ>เราด<ๆ>้วไม่อาวขัจัดตรงนี้แล้วกัน t อ o n a ชันโอ t i ตชั a n n งค k คอร n ค o คอ a โทรลเอ็นดีซีเซม h i e n e enjoy the event เฮ้ย่องนะครับขอต้อรับ American f i i a p a c e Complete ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวปรับเป็น s a n บายเจ๊ ีครับขั้นตอนดับเครื่องนะครับเราเบาคันเร่งลงมาส่วนแล้วนะครับมันจะมีเสียงตื๊ดตื๊ดเราปรับตรงนี้นะครับเพื่อให้เสียงมันหยุดร้องนะครับอารามคือต้องฮีทออฟนะครับตัวนี้ออนไว้อยู่เนาะแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นออฟเด็มสแตนบายนะครับดดดดดดโอเคแล้วก็ IFF Mode โหมดนะครับ ปิดเลยก็ได้นะครับตรงนี้แล้วก็วิทยุปิดทางสปอนเดอร์ปิดแล้วนะครับวิทยุทั้ง2ตัวทั้ง VHF นแแล้วก็คอมมวนิเคชันปิดแล้วนะครับตรงนี้เปิดไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรทีมรีเซ็ตตรงนี้นะครับถ้าใครจะรีเซ็ตทีมเนี่ยรีเซ็ตตรงนี้ได้เลยนะครับผมตอนดับเครื่องนะครับให้กดปุ่ม engine i d l e ตรงนี้ทีนึงปุ๊บมันจะจมลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเบาลงได้อีกนะครับเดเครื่องยนต์เขาจะดับเองนะครับ เครื่องก็เริ่มดับแล้วนะครับตรงนี้ใช้โรเตอร์เบรกช่วยด้วยก็ได้นะครับปไม่ใช่อรอใบพัดอยู่สนิทก่อนนะครับตรงนี้รอใบพัดหยุดก่อนนะครับ ไปพัสหยุดปุ๊บโรเตอร์เบรกเก็บขึ้นไปนะครับแล้วก็ปิดน a เวเกชั่นไว้กับบีคอนให้ปิดบีคอนก่อนนะครับแล้วค่อยปิดน a เวเกชั่นแบตเตอรี่ออฟตอนนี้ก็ได้ครับครับสำหรับคลิปนี้เรียบร้อยนะครับบินเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้ไฟแรกของผมนะครับครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้บินไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ